ไปส่งบี้ที่สนามบินเมื่อกี้เลยสดๆร้อน
ค่ะ ใช่ ก็ นะ ก็ดีใจกับเขานะที่เขาได้แบบไปทำตามความฝันที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียดายที่วันนี้มารับรางวัลเขาไม่ได้มาด้วยกันเพราะว่ารายการก็เป็นรายการที่เราสร้างด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เสียดายแต่ว่าจะคิดถึงไหมก็คงคิดถึงมากเพราะว่าเราไม่เคยห่างกันเลยอ่ะ
ๆใจหายไหมพี่เพราะว่ามัน3 เดือนเลยนะที่เขาต้องไปอยู่คนเดียวแล้วเราก็ดูแลลูกสองคน
ก็ใจหายแต่ว่า กิ๊บคิดว่าเขาคงน่าจะหาเวลากลับมาบ้าง ค่ะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่อะไรตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอุตส่าห์ไปทำงานอะไปทำงานที่เขาชอบเราก็ให้ กำลังใจเขามากกว่า
มันมีช็อตลาหรือพูดอะไรกับน้องไหมคะคุณพ่อ
พ่อเขาคิดถึงลูกมากอยู่แล้วเขาก็หอมเขาก็กอดเขาตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกแต่ว่าดูแลหม่ามี้ดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยดูแลหม่ามี้ดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้
จะบินไปหาไหมคะจะบินไปหาที่นู่นไหมคะ
อะไรนะทีละคน
บินไปหาที่นู่นไหม
บินไปหาไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาอยู่ตรงไหนสวยหรือเปล่าช้อปปิ้งได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มีแผนไหม
กันดารมากก็ขอให้ผัวสู้ต่อไป
เขาจะมีเวลากลับมาหากินไหมหรือว่า
ก็เขาก็พยายามจะหาเวลากลับมาอยู่แล้วคงคิดถึงลูกมากใช่ไหมคะเปา ใช่ไหมคะป๊าป๊าเหรอคะเปาคิดถึงป๊าป๊าไหมคะ ป๊าป๊าไหมลูกป๊าป๊าไหม
กิ๊บอะ
กิ๊บแล้วกิ๊บร้องไห้ไหมต้องสั่ง
พยายามไม่ร้องเพราะว่าถ้าเราร้องเขาน่าจะเป็นห่วงมากเพราะบี้เขาเป็นห่วงเรามากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพยายามจะไม่ร้องไห้แล้วก็ ทำให้เขาสบายใจที่สุดเพราะว่าเราอยากให้เขาโฟกัสกับงานตรงนั้น
เราต้องปรับตัวเยอะไหมเพราะว่าพี่เขาไปตั้ง3
ซึ่ง
เดือน
ก็ไม่เยอะหรอกเรามี ทำอะไรกัน
ไม่แล้วเปาเข้าใจไหมว่าพ่อเขาไม่อยู่
คงไม่รู้หรอกเพราะว่ากิ๊บบอกกับบี้เราสัญญากันไว้ว่าเราจะทำให้ลูกไม่รู้ คือเราจะให้ FaceTime มาทุกวันแล้วเดี๋ยวไอ้ตุ๊กตาล้มลุกที่บ้านเจ้าหน้าพ่อนางมาติดไว้อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะพยายามทำให้เหมือนว่าบี้ไม่ได้หายไปไหน
พี่กิฟรับมือยังไงบ้างกับการที่แบบหลังจากนี้ต้องเป็นเลี้ยงลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะ
ก็ไม่ยังไงเพราะปกติกิ๊บก็เลี้ยงลูกอยู่แล้วกิ๊บก็เลี้ยงลูกเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบี้เขาก็จะช่วยเลี้ยงเราก็แค่จะแบบขาดคนช่วยไปบ้างแต่ว่าเราก็มีญาติญาติเยอะมีคนช่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงเวลาที่เขาตัดสินใจว่าจะไปอยู่นู่น3 เดือนนะคะเขาตัดสินใจลำบากไหมที่เขามีครอบครัวมีลูกมันต้องคิดถึง
ค่ะ ใช่ใช่ลำบากลำบากเพราะว่าเขาจริงๆตอนแรกเขาก็ลังเลระหว่างความฝันที่ชอบใช่ไหมคะลูก
เปายังเล่นอยู่ เกมสนาม
กับสิ่งที่เขาจะต้องไปทำอะไร
ได้
โอ้โอ้โอ้
สถานข้อความที่เราขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออเมื่อคืนเราตั้งใจเขียนให้บี้เลยใช่ไหม
เอาข้อสุดท้าย ใช่ใช่ตั้งใจเขียนให้สามีเท่านั้นค่ะไม่ได้หมายถึงใครเลยจริงๆรักสามีมากผัวไม่อยู่ยิ่งต้องบอกว่ารักผัวมากตอนนี้ผัวไม่ได้เป็นห่วงเท่าไหร่ผัวแค่สั่งติดกล้องทั่วบ้านจนถึงเตียงนอนแค่นั้นเอง
มีข่มขู่สามีไหมคะว่าแบบไปไกลระวังนะสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเพราะรู้ว่าพี่เป็นคนเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาทำอะไรคิดว่าเขาไม่มีเวลาโอ๊ยเปาอย่าตดดิลูก
อืม
ใครนั่งอยู่นี้ระวังนะ เขารู้ตัวอยู่แล้วเขาทำอะไรแล้วเขาก็คิดว่าเขาคงไม่มีเวลาที่แบบจะไปใช่เพราะแล้วเราก็บอกเขาไว้แล้วว่าเราไว้ใจนะเราถึงให้ไปอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาน่าจะทำหน้าที่ได้ดีแล้ว
เออ
ลูกค้าไม่เป็นไรค่ะลูก ทั่วบ้านเลยค่ะคุณ โจรอย่าคิดได้ขึ้นค่ะคุณไปไหนไม่รอดเลยจริงๆเมียยังไปไหนไม่รอดเลยค่ะคุณ
เรียกว่าตอนนี้กิฟอาจจะไม่รับงานวงการเพราะว่าเลี้ยงเปาๆเป็นหลักก่อน 3 เดือน
ก็ รับประมาณหนึ่งเท่าที่รับได้แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะรับมากเพราะว่าตอนนี้เปาเปาเริ่มแบบต้องเรียนรู้เยอะแยะต้องไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยกิ๊บก็เลยจะค่อนข้างใส่ใจกับเขามาก
เออ ได้
โอเคขอบคุณ